สวัสดีครับคุณวาวเมื่อสักครู่ที่เราคุยเรื่อง GPS กันนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ชื่อว่าแอป Tag Solid Pro นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดตาม App Store หรือ Play Store ได้เลยนะครับ Username และ Password นะครับ ก็เป็นไปตามด้านล่างนี้เลยนะครับ หากพร้อมแล้วก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็จะเห็นรถนะฮะที่กระจัดกระจายอยู่ตามทั่วประเทศนะครับ ทีนี้นะฮะตัวรถเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 3 สีนะครับ ก็คือสีแดงนะครับรถจอดสนิทนะครับ สีเหลืองหมายถึงรถสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะครับ สีเขียวหมายถึงรถที่กำลังวิ่งอยู่นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้สีเขียวนะครับไม่มีนะครับเพราะรถจอดหมดนะครับ ทีนี้เราลองมาดูแต่ละคันเลยนะฮะเราลองมาดูคันที่นะครับเห็นไหมครับคันที่ 9 สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะครับ ขวามือด้านบนนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมทับซ้อนกันนะครับ ก็คือเราจะเปิดแผนที่นะครับ satellite กับแผนที่ภาพวาดนะครับ สลับกันได้นะครับ อยากรู้ว่ารถติดไม่ติดนะครับ ก็กด traffic นะครับด้านล่างนะฮะ เราลองแตะนะครับคันที่ 9 ดูนะครับ เห็นไหมครับรถเขาจอดสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ประมาณ 1 นาทีที่แล้วนี่เองนะครับคันนี้นะฮะ เราอยากนะครับทีนี้เราลองไปดูรถคันอื่นๆดูนะครับ ก็อาจจะเป็นคันที่ 12 นะครับ ลองไปดูคันที่ 12 ดูนะฮะ กับคันที่ 12 นะครับ จอด 15 ชั่วโมงแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราอยากทราบสถานที่ที่รถจอดตอนนี้เอ๊ะทำไมจอดนานจังเลยนะครับ สถานที่ตรงนั้นเป็นแบบไหนนะครับ ก็ดึงเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดดูที่อยู่ได้นะครับ แถวอโศกนะฮะแล้วก็กดคำว่าแท็กซ้ายมือด้านล่างนะครับ ขวามือด้านบนนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็กดนะครับ หรือไม่กดก็ได้นะฮะรูปคนนะครับ เป็นวงกลมเราก็กดที่รูปคนเลยนะฮะ เราก็จะเห็นนะครับเห็นไหมฮะรถ ที่จอดอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะครับ ปกติเราจะเห็นเฉพาะตรงนี้นะครับ GPS โดยทั่วไปนะฮะเราจะเห็นแค่นี้เองนะฮะแต่ไอตัวเนี้ยมันทำให้เราเห็นมุมมองที่ได้กว้างขึ้นนะครับ เราจะเดินหน้านะครับ ถอยหลังได้หมดนะครับ ซูมเข้าซูมออกได้หมดนะครับผมก็จะเป็นการใช้งานที่ง่ายมากๆเลยนะฮะ หากเราต้องการแชร์ location นะครับให้ลูกค้าเรานะครับ สมมุติว่ารถคันนี้กำลังวิ่งไปส่งของอยู่นะครับ คิดว่า 2 ชั่วโมงน่าจะถึงจุดหมายนะครับ เราก็กดแชร์นะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ เลือกเลขเลยนะครับ ก็คือ 2 ชั่วโมงนะครับ เราก็กดแชร์ตำแหน่งให้ลูกค้าเรา ลูกค้าเราก็จะได้ลิงก์นะฮะ เขาก็แตะที่ลิงก์เขาก็จะเห็นรถเราเลยนะครับ ว่ากำลังวิ่งมาส่งของเขานะครับ ทีนี้พอครบ 2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เขาก็จะดูไม่ได้เองนะครับ ก็อัตโนมัติเลยนะครับ เป็นการใช้งานนะครับแบบโลจิสติกง่าย ๆเลยนะครับ ทีนี้เราอยากจะทราบนะครับว่า รถ สักคันนึงนะครับ ดูย้อนหลังนะฮะ แตะดูคันที่ 9 นะครับ ดึงเมนูขึ้นมานะครับ กดดูย้อนหลังนะครับ เราก็เลือกนะครับ วันนี้เมื่อวานสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้ว หรือว่าเราต้องการเลือกวันเวลาเรากำหนดได้หมดนะครับ ผมก็ยืนยันวันนี้นะครับ โอ้โหนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งมาจาก แม่สอดเลยนะครับเราลอง play ดูนะครับ รถเริ่มขยับนะครับประมาณ 5:27 น.นะฮะเห็นไหมครับทางซ้ายมือนะครับ ก็เราก็นะครับเลื่อนให้มันไวได้นะครับแตะที่เมนูนะครับลูกกลมๆนะฮะเลื่อนเห็นไหมครับเลื่อนมาแบบนี้นะฮะ มีจุดพักที่กำแพง1ที่นะครับประมาณ55นาที14วินะครับ เราลองซูมเข้าไปดูนะครับ โอ้อันนี้เป็นปั๊มนะครับปั๊มบางจากนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มนะฮะน่าจะจอดปั๊มนะครับ มิดดีเซลนะฮะน่าจะทานกาแฟนะครับเบื้องต้นนะครับแบบนี้เลยนะฮะดู ง่ายๆเลยนะครับหรือจะดูเป็นทริปทางขวามือด้านบนนะครับ เขาก็จะบอกเป็นทริปให้เลยนะครับแต่ละทริปนี่ก็คือหมายความว่า ขี่แล้วก็ จอดนะครับจบการทำงาน1ทริปนะครับเราลองแตะดูนะครับเห็นไหมครับจากกำแพงนะครับอันนี้คือ1ทริปนะครับ ดูง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็จากตรงนี้นะครับจากแม่สอดหรือจุดตรวจนะครับมาถึงที่กำแพงนะครับ เบื้องต้นนะครับการใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หากเป็นรถที่มันเขากำลังวิ่งอยู่นะครับเราก็จะเห็นภาพนะครับ เขาเรียกว่าภาพ Street View เนี่ยมันก็จะขยับตามไปเลยนะฮะก็ ประมาณนะครับอย่างนี้นะฮะสมมติว่ารถวิ่งอยู่นะครับภาพบนท้องถนนตรงนี้นะครับก็จะขยับตามเลยนะครับเป็นการใช้งานที่ง่ายมากๆเลยนะครับส่วนเมนูอื่นๆนะครับมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ผมจะขอกล่าวใน ตอนถัดไปนะครับหรือว่าตอนที่เรา เริ่มใช้งานคล่องแล้วนะครับการใช้งานง่ายๆก็แบบนี้เองนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ คุณวาวลอง ศึกษาหรือลองโหลดดาวน์โหลดเล่นดูได้เลยนะครับ ก็ติดขัดตรงไหนก็โทรมาสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้สาธิตการใช้งานนะครับ present คุณวาวนะครับ ผ่านระบบออนไลน์แบบนี้นะฮะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ